หากคุณไม่ฮั่นแน่กำลังจะพิมพ์ด่ากูใช่ไหมล่ะ แต่เราไปเติม Robux ไม่ดีกว่าเหรอ นี่เลย ChocoStore ร้านขาย Robux ระบบ VIPServer สูงถึง rate เจ็ด และระบบ IDPass แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็ได้ แปดร้อย Robux มาใช้แล้ว ส่งภายใน หนึ่ง วัน มีพรีเมียมได้ Robux เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป จุ๊บๆคำเตือน รายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่รุนแรง ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบก็ปิดไปซะไอเวรแต่ถ้ามาดูเพื่อความบันเทิง ก็นั่งแหกตาดูอยู่เงียบๆนะ
อีพี่ก๊อฟเดอะเซซิสอะ
ก๊อปพ่อก๊อปแม่มึงนะไอเด็กเหี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนอะก็กลับมาเจอกับปื๊ดกันอีกแล้วนะอ่าก็นะ วันนี้ Developer ก็ได้ปล่อยภาพหนึ่งมานะ ซึ่งเขาก็เหมือนจะทำให้เราเป็นน้ำจิ้มยั่วน้ำลายเรานะ แล้ววันนี้ปื๊ดจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะ ภาพที่เขาปล่อยมาก็คือภาพนี้นี่เอง
Rapaudaupaara Prithvi Akasha Kirana Kirana.
โอเคก็นะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะสำหรับปื๊ดอะตอนแรกอะปื๊ดอะคิดว่าเป็น Godzilla จี เอ็ม เค นะ แต่พอมาสังเกตดีๆที่แบบหัวเข่านะ ก็ จี เอ็ม เค มันไม่ได้แบบเข่าแหลมอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยทำให้ไปคาดเดาอีกตัวว่าเป็น Godzilla ของ Singular Point นะ และดูจากหางที่ม้วนยาวด้วย น่าจะมีทางเป็นไปได้ทางนั้นมากกว่านะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากเล่น Godzilla Singular Point นี่ก็เตรียมอดใจรอกันได้เลยนะ น่าจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เขาจะปล่อยภาพหลุดหรือภาพเบลออะไรออกมาเนี่ย Developer นี่เขาจะชอบดองขิงไว้นานมาก <laughs> จนแบบคิดว่าเขาจะไม่ทำแล้วอ่ะ แล้วเพิ่งค่อยจะลง โอเค ก็สำหรับข่าวอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย